สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผม Notty Story เช่นเคยนะฮะ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Ultimate Epic Battle Simulator นะฮะ ห่างหายกันไปนานเลยฮะกับเกมนี้ ก็คือเกมจำลองการสู้รบสงครามนะครับผม วันนี้ก็ผมก็จะมาลองจำลองการรบระหว่างไก่หนึ่งห้าพันตัวปะทะกับ T-Rex ห้าสิบตัว ฝั่งไหนจะเป็นฝ่ายชนะนั้น เรามารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยครับผม เริ่มได้ ไป บุก T-Rex ถึงก่อนครับผม โอ้โห เหยียบทีหนึ่งไก่ก็ตายกันเป็นเบือแล้ว แต่ไก่ไก่ทำอะไร T-Rex ได้ไหม น่าจะยังไม่ได้นะ โอ้โห ตอนนี้ไก่เสียเปรียบอย่างแรงครับผม ตายไปหนึ่งพันตัวแล้ว แต่ T-Rex ยังไม่มีทีท่าที่จะตายเลยโอ้โห ศึกครั้งนี้น่าจะรู้ผลแล้วนะครับผม อ้าว T-Rex ตายหนึ่งตัวแล้วครับ ไก่ล้มยักษ์ได้แล้วหนึ่งตัว แต่ว่า T-Rex อ้าวสองตัวแล้ว แต่ไก่ตายเหลือแค่พันห้าร้อยตัวนะผม จะหมดแล้ว T-Rex หม่ำทีเดียวหายเป็นกองทัพเลย ไก่ออกออกโดน T-Rex หม่ำทีเดียวหายเป็นพัน เรียบร้อย ผลแพ้ชนะก็ออกมาแล้วนะครับผม T-Rex สูญเสียกำลังพลไปแค่สี่ตัวนะครับผม แต่พี่ Chicken หรือไก่ของเราเนี่ย ก็คือตายหมดนั่นเองครับผม ก็จบลงไปแล้วครับ กับศึก T-Rex ปะทะกับไก่ โอเคเดี๋ยวศึกต่อไปจะเป็นไรเดี๋ยว ไปดูกันเลยครับ โอเคฮะ ก็มาต่อกันด้วยกับศึกที่สองนะครับผม เป็นการปะทะกันระหว่าง ฝูงซอมบี้ ห้าพัน ตัวปะทะกับ T-Rex ห้าสิบ ตัวที่ชนะไก่ไปได้ อย่างง่ายดายด้วยความภาคภูมิใจของเขานั้นเขาเลยท้ารบกับซอมบี้ ซอมบี้ก็บอกได้เลยสิ มาเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เริ่มรับชมรับฟังกันไปพร้อมๆกันเลยครับผมเริ่มได้ ไป ซอมบี้วิ่งเข้าหาแล้วครับผม แต่ว่าก็โดนเหยียบทีเดียวก็ตายเป็นฝูงเหมือนกัน โอ้ตอนนี้เสียกำลังพลไปสองร้อย สามร้อยจะสี่ร้อยแล้วครับผมสี่ร้อยแล้วครับผม T-Rex ยังยืนหยัดได้นะยังครองแชมป์ได้แน่หรือเปล่าหรือว่าโดนซอมบี้ล้มได้แต่ว่ากำลังพลก็ลดไปเกือบพันแล้วพันหนึ่งแล้วครับผมซอมบี้ลดไปหนึ่งพันแต่ T-Rex แค่สูญเสียแค่ตัวเดียวอยู่นะฮะสองตัวอยู่นะครับผมเป็นการต่อสู้ที่ไม่ดุเดือดเลย <laughs> โดน T-Rex กัดหม่ำหม่ำอย่างง่ายดายเอ้าหกตัวแล้วครับผมเจ็ดตัว เอ้าซอมบี้ถือว่าใช้ได้นะฮะ เอาละฮะตายไปเก้าตัวแล้วครับเหล่า T-Rex เสียกำลังพลไปตั้งสิบเอ็ดตัวแล้วสิบสองแล้วนะครับผม ลดลงไปเรื่อยๆนะฮะแต่ฝั่งซอมบี้ก็ ไม่น้อยหน้านะฮะลดไปอีกครับผม ก็ตอนนี้พันห้าปะทะ สามสิบห้านะครับผม ฝั่งไหนจะฝ่ายชนะคงดูไม่ยากนะครับผม <laughs> แต่ซอมบี้ก็ถือว่าทำได้ดีครับผมทำให้กำลังพลของ T-Rex ลดไปได้ครึ่งหนึ่ง ก็คือเหลือ ยี่สิบห้า ตัวนั่นเองนะครับผม T-Rex ยังถือว่าครองแชมป์ได้นะฮะ เขาได้ชนะซอมบี้มาได้ไปอย่างภาคภูมิใจนะครับผมหลังจากที่ชนะไก่มา โอเคฮะต่อไป T-Rex จะไปสู้กับอะไรนั้น ไปดูกันเลยครับ โอเคฮะ ก็มาเป็นคู่ที่สามแล้วครับผมผู้ที่มาท้าชิง T-Rex นั้นเป็นใครนั้น หันหลังไปดูเลยครับผม ก็คือออกนั่นเองสองร้อยห้าสิบตัวจะมาท้าสู้กับ T-Rex ห้าสิบตัวนะฮะ ฝั่งไหนจะเป็นฝ่ายชนะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม เอาละ ออกวิ่งเข้าใส่ก่อนเลย เอา T-Rex เหยียบ <laughs> เหยียบทีเดียวหายไปห้าสิบตัว อ่ารู้ผลแล้วนะฮะออกเอามาน้อยไปออกบอก ไม่นะ ฆ่าไม่ได้สักตัวเลยอ้อ มันมัมหมดแล้ว อ๋อ ก็จบลงไปแล้วนะฮะจบไปอย่างรวดเร็วผู้ท้าชิงเขา ปรามาท T-Rex ไปหน่อยนะฮะก็เลยพ่ายแพ้ไปโดยที่ไม่สามารถฆ่า T-Rex ไปได้สักตัว ก็จบลงไปแล้วนะครับผมกับ T-Rex สู้กับออสู้กับซอมบี้แล้วก็สู้กับไก่นะครับผม สำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับ part หน้าจะมีผมจะเอา T-Rex สู้กับอะไรอีกก็ รอติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะฮะเพิ่มกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปส่วนใครมีแนะนำให้ผมเอา T-Rex ไปสู้กับตัวอะไรก็สามารถคอมเมนต์ด้วยใต้คลิปได้เลยนะครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมรับฟังครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could.